สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขัน <laughs> สุขุสุคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเอมมิกา ลั่าเพลิน OFFlCAL นะคะ ตอนนี้กา มาชมบรรยากาศ การตั้งเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ซึ่งตั้งตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเจ็ดนาทีเลขสวยนะเนี่ยนะคือเท่าแท้พี่น้องเอ้ย อุปสรรคหลาย แต่พอโดเราบ่ทันได้นอนอยู่ เราสิได้นอนจั่งใดน้อ <laughs> นี่ก็บ่ทันได้นอน สู้ๆนะคะพี่ๆกำลังใจคอนวอยทุกคน กำลังใจแดนเซอร์นำค่ะ กำลังใจครูกำลังใจพ่อโจ โอ้ นี่ค่ะน้อง อา จะแล้วไหม <laughs> ต้องแล้วสิ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะแม่ พากันได้นอนไหมคะนี่สวัสดีค่ะ
บ่ได้นอนครับแต่มื้อวาน
พ้อผู้ใดนี่ล่ะ
มี <laughs> แต่มันคือการคัก
น้องเอมมี่ตื่นมาแต่เช้าสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ บ่ทันได้นอนค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
บ่ทันได้นอนค่ะ
บ่ทันได้นอน
แม่นแม่นอนไปค่ะ
อ่าต่างคนต่างบ่ทันได้นอนมาพ้อกัน
นี่
ตาปูตาโปใส่
ต่างคนต่างคิดนำ
ตาปูตาโปใส่กันแล้วบัดนี้
แม่ บ่ต้องบ่ต้องนอนแบบฮอดมื้ออื่นเลย
แม่น
อา
แม่ก็อยู่นี่ล่ะ
จ้ะ
ใต้กกไม้นี่อยู่
อืม
จนแจ้งนี่ล่ะ
อืม ตอนนี้ ตอนนี้เวทีแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
เต้นไม่อยู่ไสสีน้ำเงินน่ะบ่
แม่น
โอ้ก็พอดีล่ะเห็นมีอยู่คนเดียว จังบ่ใหญ่โพด
นี่
คลิปแรกของวัน
อยู่ข้างกัน
นอนหรือยัง
ยัง
พี่ก็บ่กล้านอนย้านนอนแล้วมันบ่ตื่นมาซ้อมก็เลยบ่นอน
แม่น ก็เลยว่านอนเลย
เจ็ดโมงเช้าแล้วนะเนี่ย
เจ็ดโมงสิบนาที
เจ็ดโมง โอ้ยแต่ว่ายังไม่เสร็จเลย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
มื้อนี้เป็นตารอดฝนบ่ฟ้า สาธุแดดออกแหน่แหม
รอด
ไปตกค่ำหมอลำเด้อ
จั่งใดก็ต้องรอด
ยังไงก็ต้องรอด
โอ๊ย โอ๊ย ผู้ใดเว้าพื้น พ่อตุ้ยพ่อตุ้ยไปปักตะไคร้เร็ว
สวัสดีครับ
โอ้ยเนอะเป็นแต่ใดมาไล่อยู่ดอกมือนี้ไหวงามค่ะ
อีหยัง
พ่อตุ้ย
มาซอยเพิ่น
พ่อตุ้ยไปปักตะไคร้เร็ว
มาช่วย
พ่อตุ้ยคิดว่าอีกจักประมาณจักชั่วโมงจั่งสิ จั่งสิให้แดนเซอร์ขึ้นมาซ้อมได้
ไม่ confirm นะครับ เพราะว่า
ประมาณ
เอาเต็มที่ประมาณสองชั่วโมง
นี่
สองสามชั่วโมงนี่แหละ
เก้าโมง
พวกเธอนัดกันกี่โมง
เจ็ดโมง
เรานัดเจ็ดโมงพู้น
บ่าย
โอ้ย แรงมาก เห็นบ่พ่อตุ้ยบอกแล้ว confirm แล้ว
ทำไมถึงทำกับฉันได
พวกเธอน่ะต้องให้กำลังใจทีมเบื้อง
้
ขออาจารย์
หลังเพราะว่าปีนี้
นักดนตรีจะเสร็จ
เพราะว่าดูดิพวกอาจารย์มาทั้งคืนเลย
มา
พวกเธอต้องให้กำลังใจเบื้องหลังเพราะอะไรรู้ไหมปีนี้หนักมากขณะ
โอเค พี่พี่ๆคอนวายคะพ่อตุ้ยจะเลี้ยงน้ำค่ะวันนี้
อันนี้พ่ออยู่วงสองพ่อยังมาซอยได้นี่
อืม
ฮะ
มายังอีก
มาหากิ๊กพอใจยังต้องการคำตอบวันนี้แมนบอ
แมนแมนอี
นัดกิ๊กไว้วันนี้
แมนบอกจะคนพอกูนี่
สาม
นี่ทั้ง
พอใจยัง
ทั้งไหนเนี่ย
ฮะ
ให้มาทั้งไหนเนี่ย
นี่สวัสดีครับจากช่อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับอรุณ
เพลงไหน
ซ้อมบ่าย
สวัสดิ์
โอเคยังพวกเอง
โอเคที่แปลว่าตกลงใช่ไหม
ถ้าซ้อมบ่ายคืนนี้เต้นไม่ได้เลย
โอเคไหม
เต้นได้เหมือนเดิม
แสดงไม่
นอนไป
โอ้ย
เรา
ได้เลย
พร้อมแล้วนี่พร้อมแล้วดิ
สปิริตสูงเราเป็นสาว
สิมาสปิริตยังมันสินอกคาเวทีนั่นแหล้วครับคนบ่ได้นอน
พวกเองก็ถ้ามีอะไรพ่อพ่อแม่แม่มา น้ำจงน้ำใจก็ฝากให้พี่ๆเบื้องหลังก็ด้วยนะเพราะว่า
ถ้าเป็นสาวหน่อยเราสปิริต
ครับ
ปีนี้หนักมาก
สูง
บ่แม่นว่าเราบ่มีเวลานอนแต่
ทีนี้พวกพวก
แม่นเฮาสิขอบตาดำเฮาก็
เราบ่กล้านอน
ขนาดพ่ออายุวงสองพ่อก็มา
เอาแป้งปูได้
นอนแล้วบ่ย้านบ่ตื่นมาซ้อมบ่แม่นหยัง
เพราะว่าเห็นใจกัน
แม่น
เป็นไดปีนี้เห็นฉากที่แรกวันเที่ยง
เดะย้านเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนบ่เห็นนอน
โค
ขึ้น
อี
ตละ
ตอนแรกหูหูอยู่
เจ็ดโมงก็ยังไม่ได้ตุ้ยบอกว่าสองชั่วโมงอย่าง
บอกตอนแรกเพราะว่าฉากมันไม่ใช่แบบนี้
นี่
รู้อยู่
แม่เพิ่นก็บ่ทันนอน
กลับมาจากญี่ปุ่นเป็นไง
ใส่ตุ๊กใหม่
วะ
แล้วแต่เราคนไปเห็นกันมึงสองเหรียญอยู่ตลาดกินซ่าเนี่ยก็นึกว่าเราเอาเหรียญนะ
ว่างเลยระว่างเลย
อันหาลางคนมานั่งท่าว่าซั่น
ผมนี่ว่าได้แล้วแล้วค่ะ
หมอลำยามใดสิได้ซ้อม
ก็นึกว่าโอ้บอยจะมา
สรุป
ว่าแต่เราบอกอันนี้เนาะ
ได้เบิ่ง
เพราะว่าที่ไหนได้มาปริวัติไม่เบิดมันบอก
บ่ต้องบ่ต้องเบิ่งซ้อมค่ะถ้ามาเบิ่งหน้าเวทีแบบ
ทุกอย่างพร้อมแล้วต้องมาเต้น
จริงเลย
ชุดเชิ้ตเปลี่ยนใหม่หมดจริงเหรอ
ใช่ครับ
บอดโจว่ากันนะป้าดพากัน
ได้ยินข่าวว่าจมบอลใน
เปลี่ยนแบบ
พากันนางยูทูบเบอร์
ใจมันบอก
ฮะ
นั่งเฮี้ยงกันตั้งแต่
ได้ยินข่าวว่า
จ้ะ
หุ่นหอดพี่
จมบอลในใจมันบอก
จมมากเลย
อย่าว่ายูยูยูทูบเบอร์เพิ่นนั่น
อย่าสอบมาแล้วมันว่า
สปิริตสูงกว่าเราอีก
ถูกต้องวะ
เออ
ฝาก
บอ
ข้าพเจ้าข้าพเจ้า
แม่น้ำในเด้อเอื้อนเอื้อน
ครับผม
บอ
สตอรี่ค่ะ
ข้าพเจ้า
แม่เอื้อสตอรี่ค่ะ
ค่ะ
บอกพื้นบอลจะหน่อย
บ่เคยเว้าดอก
พูดพื้นใช่ไหม
อันนี้ช่องอะไร
บ่เคยเว้า
อันนี้ช่องผมบ่ครับ
พูดพื้นบอลใช่ไหม อีหยังมาอุตส่าห์สอบแล้วมาเปลี่ยน
ช่องอาจูลำเพลิน Official
อ๋
ใหม่ไงอีกว่า
ครับแม่
อ
ข้าพเจ้า
เอาเพื่อ
ครับผมครับ
ข้าพเจ้า
เพื่อผลงาน
ขอบคุณ
ข้าพเจ้า
เป็นหยังอะ
จมวะ
บ่จมดอก
ตอนแรกพนักงานสอบพ่อ
มันก็มีแน่มันเมื่อย
พอบอโจมาจากญี่ปุ่นบอโจสั่งเปลี่ยนใหม่จมวะ
บ่เขามีหน้าที่เฮ็ดตามคำสั่ง
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
นั่นล่ะ
บ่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 พื้นนี่ซื่อ
คุณ
พี่น้องครับจะเลื่อมมาขอกลุ่มพี่น้อง
เห็นบ่
เด็กหน่อยนี่เขาที่
หนึ่งร้อยสี่สิบ
ใช่ค่ะ
ช่วยเบิ้ง
เก้าบาทวันนี้
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทบัตรหน้างาน
สองร้อยก็ได้
เอา
อีดีอย่าลืมพี่น้องอย่าลืมเอาแว่นตามานำ
เป็นยังค่ะ
บ่บอก
หิวน้ำบ่ไปหิว
เดี๋ยวไปงานซอยเพิ่นก่อน อยู่แต่มาซอยเพิ่นครับ
สู้ๆนะคะ
หิวน้ำบ่ไปหิวเข่าวครับ
อยู่อยู่รอแม่เขาบอกสู้ๆได้อายเด้อ
ไม่ได้นอนครับ เราไม่นอนครับ
ทำไมเราถึงไม่นอน
ตั้งแต่แต่งนานแล้วครับตั้งนานแล้วล่ะ
เอาแต่งหน้าแล้วล่างออก
ว่าสินอนมันก็เมื่อยครับ ก็เลยบ่นอน ครับไปนอน
สวัสดีค่ะพ่อกับแม่บ่ได้นอนแม่นบ่นี้
นอนไหมไม่ได้นอนนะ
นอนเหมือนได้นอน
นอนเฝ้าหน้าเวที
เฝ้าเลยค่ะสอดแจ้ง
รุ่นเป็นกำลังใจเนาะตั้งแต่มื้อคืนน่ะโอ้
มื้อนี้ก็สอดแจ้ง มื้ออื่นก็สอดแจ้ง เอ้ยแม่นบ่มื้อวานสอดแจ้ง
นี่เขาสอดแจงว่าเป็นอาทิตย์ละเด
เออ มื้ออื่นก็สอดแจ้ง เออถูกแล้ว
เขาสอดแจงว่าเป็นอาทิตย์ละเด
เขาสิสอดแจ้งอีกมื้อนี้
เฮาสอดแจ้งตลอด
สอดแจ้งมาเป็นอาทิตย์หรือว่าบ่ได้นอนเป็นอาทิตย์
ก็สอดแจงชั่วมือครับ พอมันสอบหอดแจง
เราต้องตัดชุดกังดั้มแล้ว
เพื่ออะไรนะ
ชุดกันดั้มกังดั้ม
ฮะ สอดแจ้งคือตอนที่เห็นตะเงนขึ้นมาจากขอบฟ้านะครับ
มันเป็นซูเปอร์แมนแบบนี้แหละ
อ๋อ
ตะแงนแปลว่า
แสงตะเงนมันจะแยงเข้า
ชุดล่ำเออ
ตัดชุดเพชร
ชุดล่ำชุด
แบบเป็นหน้าเอิกไม่ยิ่งเป็นฟีลแบบซีออก
ฮะ
เออ
ซีออกเลยนะนี่เอาอันนี้เลยไปเฮ็ดด้วยหน้าเอิก
นั่นยังว่าเอาเอาแบบนี้เลย อันนี้เนาะมงกุฎกับ
เออเออมงกุฎลายนี่เลย
จั่งซี้เลย
แม่นยามบ่แต่งหน้าแม่สิจำบ่ได้ว่าผู้ใดเป็นผู้ใดแหน่จั่งซี้นะทั้งพี่เด้ทั้งทั้งพี่
แน่นอนเนี่ย
เพราะว่าหนู
น้องน้องหยังนี่
ขวัญวะครับ
ขวัญครับ
แต่คนนี้น่ะ
แม่เลาจำบ่ได้
แต่งบ่แต่ง
นั่น
แต่งบ่แต่งก็หน้าหน้าเก้อหน้าเดิมหน้าเก่าจำได้คือเก่า
เอาแน่ อ้ายเลาจำ
เปิดฤดูกาล
มันรอ
ง่าย
ก็เต้นแบบ อื้อหือ
ไปใส่
วางวงสองเปิด เปิดฤดูกาลคักแต่เดะ
เอาโดนๆเที่ย
เอาจนจำบ่ได้หั้นนะ
บ่ได้เด้เข้ามาให้กำลังใจเด้ครับ
เออหามาหา
มื้อนั้นไปอยู่ฮอดเตยล่าเตยล่าแล้วก็ไปซอยเขาเจ้าเก็บของ
คันมื้อนั้นบ่ได้ขึ้นเต้นรับเชิญก็สิอยู่อยู่
อ๋อ
เต้นรับเชิญมันเปียแล้วก็เลยเมียอาบน้ำอาบน้ำเลยบ่ได้มาอีก
มันเปื่อย
เงา
แปดนาทีแล้วอะ
ลงแม่
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ.